วันนี้เดอะแป๊ะสุนขอนำเสนอเมนูที่สาบสูญเพราะว่าไม่มีที่ไหนขายและก็ไม่มีที่ไหนทำกับเมนูมะระตุ๋นเต้าเจี้ยวนี่สัดส่วนผมขึ้นไว้ให้แล้วนะจดกันได้เลยนะครับเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆตามท้องตลาดและในครัวเรือนทั่วไปเอาละมันสาบสูญยังไงเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันมาอันดับแรกนะเราตั้งกระทะเนาะให้น้ำมันร้อนนะครับวันนี้เราจะใช้น้ำมันเล็กน้อยเพื่อที่เราจะกริลเจ้ามะระตรงนี้นะครับซึ่งมะระเนี่ยด้วยความรวดเร็วของเทคโนโลยีผมให้ภรรยาอุ๊ยมือเลอะให้ภรรยาหั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับหั่นแล้วก็
เดี๋ยวนะมันแล้วมันรวดเร็วเทคโนโลยียังไงเนี่ย
ใช้เมียไง <laughs> อุ้ยตายละมือจับกระทะจับไอ้นั่นมามือดำเลยส่วนสามเกลอเนี่ยผมก็บุบไว้แล้วเรียบร้อยเพราะนั้นคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องรอนานไงฟังฟังผมพูดอย่างเดียวไม่ต้องรอผมหั่นนะส่วนตรงนี้ผักดองที่วันนี้ผมใช้นะครับก็จะเป็นผักดองที่ออกรสเปรี้ยวนะครับบางคนไปซื้อตลาดมันอาจจะมีทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวนะแต่ผมจะชอบแบบเปรี้ยวซะมากกว่าแต่วันนี้ผมทำเองไม่อยากจะโม้เลย
โอ้โหแล้วทำเองทำไมไม่สอนเขาเลยอะเนี่ย
ผมทำ เอ้าต้องให้สอนด้วยเหรอต้อง
เออต้องสอนเขาดิ
เขาอยากดูใช่ไหม
เอาไม่รู้
อ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เขาอยากดูหรือเปล่านะแต่เอานะเดี๋ยววันไหนที่ผมเสร็จจากภารกิจผมจะทำการทำผักดองให้ดูแล้วกันเนาะว่าผักดองแบบผมเนี่ยอร่อยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยโอเค ร้อนแล้วนะครับเราก็ทำการนี่เลย ใส่มะละลงไปโลดนะครับอืมนี่ผมจะเอาผิวเขาลงไปก่อนนะอืออันนี้ผมล้างแล้วก็พักให้เขาจนแห้งแล้วนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับก็เลยไม่ได้มาหั่นให้ดูไงเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลา อืมอันนี้เราเปิดไฟแรงได้นะครับเอาละโอเคอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไว้สักแป๊บหนึ่งอยากจะให้ผิวสัมผัสเขาแบบว่ามีแบบเหมือนกริลกริลหน่อยนะครับก็เป็นเมนูที่ผมว่าไม่ต่ำกว่าต้องมีเจ็ดสิบปีอะไม่อยากจะใช้คำว่าโบราณเลย <laughs> จะดูแก่ไงอันเนี้ยเราเราสามารถที่จะทอดให้เขาสุกได้เลยนะให้เขาออกเกรียมๆนะครับเพราะว่าแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเปื่อยอร่อยพอดีเลยนี่นะครับไปลองทำกันได้นะอยากจะให้ลองทำกันดูนะ <laughs> มันจะได้มันจะได้ไม่ใช่ว่ามีแต่บ้านผมกินบ้านเดียวไงมีบ้านอื่นกินด้วยเนาะเออหรือว่าบ้านไหนเคยทำแล้วนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าที่บ้านฉันก็ทำเหมือนกันไม่ใช่บ้านคุณบ้านเดียวแหม
โอ้แต่บ้านอื่นเขาทำนี่หน้าแหกแล้วเนี่ย
อ้าว อืมอ้าวเราไม่เคยไปอยู่บ้านเขาไงเราจะไปรู้ได้ไงบ้านเขาทำอ่ะแต่แถวบ้านผมไม่มีบ้านไหนทำอ่ะเราก็ทำหรือว่าเขาไม่ทำวะเพราะว่าเราทำเราก็ตักไปให้ข้างบ้านเขาเป็นประจำนะสมัยตอนเด็กๆกันเนาะเขาก็เลยไม่คิดจะทำไอ้รอบ้านนี้มันทำวะคงจะเป็นอย่างนั้นไหมแต่ที่รู้ๆคือไม่เห็นตลาดมันมีขายนะครับคุณผู้ชมอยากจะหากินบางทีก็ไม่มีอ่ะก็เลยต้องทำกินเองเอาละครับคุณผู้ชมเราก็ลองพลิกเขาอีกด้านหนึ่งนะสาเหตุที่ผมทอดเขาเนี่ยนะครับเพราะว่าผมอยากให้มะระเนี่ยเวลาที่เราเอาไปตุ๋นเขาแล้วเนี่ยเขายังจะเป็นทรงอยู่นะครับเขาจะไม่เละไงไม่เละเหลวเป๋วนะครับเพราะนั้นนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆทอดเขาเพื่อให้เขา ให้เขาเป็นทรงนะแล้วก็จะสวยงามอุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเริ่มสวยละเริ่มสวยละนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมครับผิวสัมผัสเขาจะมีเกรียมๆเห็นไหมมันก็จะดูสวยนะครับดีกว่าที่เราเอามะละทั้งทั้งที่เราหั่นแล้วไปต้มเลยนะครับแล้วมันก็เพราะว่าเราเวลาเราตุ๋นเนี่ย มันจะใช้เวลานานมะละมันก็จะเละนะครับนี่มันเป็นเทคนิคของคนโบราณเขาเลยนะผมว่าน่าจะได้แล้วนะคุณผู้ชมปิดไฟซะก่อนนี่ เราก็เท น้ำมันลงไปได้เลยนะครับไปเอาละน้ำมันยังร้อนๆอยู่นะครับตรงนี้เราพักเขาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันจุดไฟ แล้วเราก็ทำการเอาหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปผัดเขาได้เลย อืมผัดเขาให้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบจะสุกอ่ะเพราะถ้าเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับเราให้ผัดให้เขาเกือบสุกนะเมนูชวนอ้วนไหมสามชั้น <laughs> คุณผู้ชมพอเราผัดหมูสามชั้นแล้วใช่ไหมหมูสามชั้นมันมีน้ำมันใช่ไหมเราก็ เดี๋ยวจะอ้วนนะเราเทน้ำมันออกเขาเล็กน้อยได้นะครับอืมเอาละ ผัดต่อ เพราะว่าสามชั้นเขามันเขาออกมาเนาะ เราก็เทน้ำมันเขาออกได้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาเริ่มตึงแล้วนะครับโอ้ยคุณผู้ชม หอมเลยอ่ะ มันหอมขึ้นมาเลยนะครับสามเกลอเนี่ยมันคือ สุดยอดเลยของการทำกับข้าวจีนๆแบบนี้นะแต่ทีนี้นี่เลยพระเอกของเรื่องเลยเต้าเจี้ยวตรงนี้สามช้อนใส่ไปได้เลย เรายังไม่ใส่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ เราทำการผัดเต้าเจี้ยวกับหมูตรงนี้ นะครับให้เข้ากันนะ ตากล้องตากล้องเป็นไงตากล้อง วิหอมอ่ะคุณผู้ชม หอมสามเกลอนะแล้วก็หอมเต้าเจี้ยวนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับเต้าเจี้ยวกับสามเกลอคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องหมูได้ดีแล้วเราก็ทำการใส่น้ำลงไปนะครับ พอท่วมหมูนะ โอ้โหนี่มันท่วมมากเลยเนี่ยประมาณลิตรหนึ่งแล้วเนี่ยเอาเอาสักหน่อยไหมโอเคประมาณลิตรหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็นำมะระเนี่ยที่เราทอดไว้ใส่ลงไปได้เลยนี่แล้วเราก็ใส่ผักกาดดองตรงนี้ลงไปได้เลยน้ำในนี้จะมีอยู่นะครับเราใส่น้ำแล้วเขาลงไปด้วยนะเพราะผักผักกาดดองเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวนะครับนี่เปรี้ยวของผักกาดดองเค็มของเต้าเจี้ยวเราปรุงรสเขาด้วยซีอิ๊วขาวตรงนี้สองช้อนโต๊ะเห็นไหมครับนี่ประมาณนี้สองช้อนโต๊ะก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็น้ำตาลทรายตรงนี้ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เพิ่มสีสันให้กับเมนูนี้ด้วยพริกแห้งตามชอบเลยอันนี้ไม่ทอดนะเป็นพริกแห้งเฉยๆเราต้องทำการตุ๋นเขาอีกนะครับเพราะนั้นเราเติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อย โอเคก็ประมาณลิตรครึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำการ ปิดฝา แล้วอีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเรามาดูกันครับเอาละครับคุณผู้ชมสามสิบนาทีผ่านไปนี่เราต้องมาเช็คของกันก่อนนะบอกซะก่อนนะครับเมนูนี้นะครับยิ่งนานยิ่งอร่อยนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะเปื่อยนุ่มเลยนะครับอันนี้เราลองเทสดูนะว่าสามสิบนาทีหมูเป็นไงโอเค โอเคหมูนุ่มแล้วนะ อ้าวกินได้แล้วกินได้แล้วนะครับเอาละเอาละอย่างที่ผมบอกนะถ้าคนที่ชอบที่มันจะให้มันเปื่อยๆกว่านี้นะนุ่มๆละลายในปากก็เพิ่มเวลาเข้าไปในการตุ๋นนะครับแต่สำหรับผมวันนี้ตรงนี้เราใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูที่สาบสูญมะระตุ๋นเต้าเจี้ยวนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นไงออกจีนๆหน่อยไหมจะเหมือนจิตจีนๆเลยเนาะ มันอารมณ์มันได้เลยเนี่ยหน้าตาเหมือนตอนที่อาม่าทำให้กินเอาละคุณผู้ชมสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นต้องลงมือชิมนะครับคุณผู้ชมอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าเมนูเนี้ยถ้าไม่เคยกินรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับก็ปกติที่ทำนะก็จะต้อง เดี๋ยวชิมให้เลยชิมให้ดูเลยดีกว่ามา อันดับแรกชิมน้ำก่อนนี่ อืมนี่ชิมน้ำนะ อืมคนถามว่าต้มมะระแล้วขมไหม <laughs> ผมบอกได้เลยขมครับคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้ขมปิดปีเป็นยาขมนะไม่ใช่มันจะมีขมติดขมอ่ะนิดๆแล้วก็จะมีเปรี้ยวของผักกาดดองแล้วก็จะมีเค็มของเต้าเจี้ยวมันเป็นอารมณ์แบบครบรสอ่ะเอาละทีนี้เราก็ต้องลองมาชิมนะว่าน้ำผ่านแล้วนะเปรี้ยวๆเค็มๆมีติดขมนิดๆเอาละทีนี้เราต้องมาชิมเนื้ออืมนี่เลย อาม่าผมบอกว่าเวลาจะกินนะต้องครบสูตรแบบนี้เลยคือหนึ่งคำมีผักกาดเอ่อมีมะระนี่แล้วก็มี พริกแห้งนี่แล้วก็มีอะไรไปแล้วเนี่ยอ้าวครบแล้วนี่ผักกาดดองมะระหมูสามชั้นแล้วก็พริกแห้งคือในหนึ่งคำ ต้องประกอบไปด้วยของเหล่านี้ อืมขมมาเปรี้ยวมาเผ็ดมาเค็มมาเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่มันถ้าคนชอบกินมะระเนี่ยก็จะไม่ว่าเรื่องขมอะแต่ว่าขมมันมีขมอยู่แล้วนะครับมะระผมไม่ได้บอกว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่ขมนะมันจะขมลดน้อยลงนะครับแต่ว่าขมอยู่มันจะมีติดขมนะมะระเราก็จะได้ อืมเต็มปากแล้วก็จะได้เปรี้ยวของผักกาดดองนะครับหอมเต้าเจี้ยวลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยสมกับเป็นเมนูที่มันสาบสูญนะทำไมอ่ะมันก็อร่อยขนาดนี้ทำไมเขาไม่ทำกินเขาไม่ทำขายกันลองทำกันดูนะครับมันอร่อยจริงๆอร่อยขนาดนี้ข้าวสวยต้องมาแล้วเพราะฉะนั้นก็อายุวันโนสุขังพลังลาแล้วจ้า